สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เกี่ยวกับ การเทรด Forex นะครับ โดยเฉพาะเทรดค่าเงินเยนนะครับ เงินเยนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ในหัวข้อนี้ จะทำ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างค่าเงินเยนกับตลาดหุ้นนะครับ สกุลเงินเยนนะครับในในตลาด Forex ก็คือ JPY นะครับ ซึ่ง หลายคนนะครับเวลาเทรดเงินเยนเนี่ยนะครับ จะไม่ จะจะไม่ทันสังเกตหรืออาจจะไม่รู้นะครับว่าค่าเงินเยนมันมีความสัมพันธ์กับตลาดหุ้นอยู่นะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นดาวโจนส์กับนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตลาดหุ้น ติดลบนะครับยิ่งลบมากเท่าไหร่เงินเยนจะแข็งนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับถ้าเงินเยน บวกมากเท่าไหร่ไอ้ถ้าตลาดหุ้นบวกมากเท่าไหร่ สกุลเงินเยนก็จะอ่อน มากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดเงินเยนนะครับ เรา ก็ต้อง ไปดูทิศทางของตลาดหุ้นด้วยนะครับ อันนี้เราจะดูกราฟตลาดหุ้นได้ยังไงนะครับตลาดหุ้นที่ว่านะครับไม่ใช่ตลาดหุ้นในเมืองไทยนะครับ ตลาดหุ้นที่จะมีผลกับค่าเงินเยนเนี่ยครับจะมีหลักๆเลยก็คือตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่อเมริกาแล้วก็นิเคอิที่ญี่ปุ่น นะครับ ถ้าทุกท่านยังไม่มีโปรแกรมนี้เหมือนผมนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ นะครับไปค้นคำว่า agea ดอท คอม นะครับ A G E A นะครับ agea ดอท คอม แล้วก็มันจะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับไปที่ get software ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมเราต้องสมัครสมาชิกเขาก่อนนะครับ มันมีให้เราดาวน์โหลดทั้งโปรแกรม Streamster นะครับ เนี่ยครับมันจะมีโปรแกรมแบบนี้อันนี้เป็นโปรแกรมเฉพาะของเขานะครับ ซึ่งเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ นักลงทุนที่เข้ามาในตลาด Forex เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนี้เนี่ย โปรแกรมนี้มันจะชื่อว่าโปรแกรม Aegea นะครับเอ้ย Marketiva นะครับตอนหลังมามันเปลี่ยนชื่อเป็น Agea นะครับ เพราะตอนหลังมาเขาก็เริ่มพัฒนาโปรแกรมของเขานะครับเป็น มีมี เอ็ม ที โฟร์ ด้วยนะครับเนี่ยนะครับจะมี จะมีให้เราดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ ด้วยนะครับผมก็มีทั้ง ทั้งโปรแกรม Streamster แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ ของเขานะครับ อันนี้ ถ้าในถ้า ตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับใน ในโปรแกรมของเขาเนี่ยนะครับ จะมีชื่อว่า เอ็กซ์ ยู เอส สามสิบ นะครับอันนี้คือตลาดหุ้นดาวโจนส์ นะครับแต่ตลาดหุ้นนิเคอินะครับของเขาเนี่ยจะไม่มีนะครับเราต้องไป โหลดมาอีกอันนึงนะครับของ เอ็ม ไอ จี Bank นะครับ เอ็ม ไอ จี Bank จะมีกราฟหุ้นนิเคอิอยู่นะครับ อ่าอันนี้ครับของ เอ็ม ไอ จี Bank ก็จะมีนิเคอิตรงนี้นะครับ อันนี้เรามาดูกราฟของสกุลเงินเยนนะครับอันนี้ผมจะดูในใน สกุลเงินเยนผมดูยกตัวอย่างอย่างคู่เงิน ยู เจ นะครับ อันนี้ในโปรแกรมของ Streamster แล้วผมจะมาดูตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับเนี่ยครับสังเกตว่า กราฟลักษณะกราฟมันจะคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะกราฟมันจะคล้ายๆกัน แล้วก็เราไปลองลองดูสกุลเงินอื่นอยู่ดูก็ได้ครับที่ไปจับกับเงินเยนจะสังเกตว่า ผมจะเรียงนะครับเรียงเงินเยนให้มันอยู่ สกุลเงินไหนที่ไปจับกับเงินเยนผมจะให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าทุกท่านไม่เชื่อผมนะครับก็ลอง ลองดูพฤติกรรมของกราฟดูนะครับว่า ถ้ายิ่งดาวโจนส์ติดลบมากเท่าไหร่นะครับติดลบร้อยกว่าสองร้อยเนี่ยนะครับเงินเยนจะยิ่งแข็งนะครับอะไรก็ตามที่ไปจับ กับเงินเยนนะครับ สกุลเงินที่ไปจับกับเงินเยนเนี่ย ไปจับคู่กับเงินเยนมันจะมันจะลงมาทำนิวโลหมดเลยนะครับ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ ไอ้ ถ้าตลาดหุ้นดาวโจนส์ จากติดลบนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมดูอาการของของหุ้นแล้วนะครับคือ มันติดลบ เป็นร้อยกว่าจุดนะครับแล้วก็พอตอนหลังมาเนี่ย มันก็ rebound ขึ้นไปบวกบวกบวกนะครับแล้วเงินเยนมันก็ขึ้นตามนะครับ ยู เจ นี่ก็ขึ้นตาม ทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยข่าว ข่าวดอลลาร์ออกมาไม่ดีนะครับช่วงข่าวดอลลาร์ออกมาไม่ดีเนี่ย ยู เจ ก็ลงนะครับ ยู เจ ก็ลงเพราะดอลลาร์มันออกมาไม่ดีพอหลังจากนั้นนะครับ หุ้นมันกลับ rebound ขึ้นไปนะครับ เยอะมากนะครับ ยู เจ จากที่ลงลงอยู่ดีๆมันก็กลับ rebound ขึ้นไปเหมือนตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์ตรงนี้ เอ็กซ์ ยู เอส สามสิบ นะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์แล้วก็ถ้าเป็น X ยู เค หนึ่งร้อย นี่คือตลาดหุ้นของ อังกฤษนะครับ เอ็กซ์ ดี อี สามสิบ นี่คือตลาดหุ้นของเยอรมันนะครับ อันนี้เราเราจำเป็นต้องรู้ไว้นะครับเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กันจริงๆนะครับประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ สกุลเงินเยนเนี่ยมันจะไปวิ่งไปในทิศทางเดียวกับ ตลาดหุ้นนะครับจะสัมพันธ์กัน แล้วก็ ประมาณสัก เจ็ดแปด โมงเช้านี่นะครับบ้านเราเนี่ยเวลาบ้านเราตลาดหุ้นนิกเคอิจะเปิดนะครับที่ญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ พอช่วงบ่ายๆมันก็เข้าสู่ตลาดหุ้นของยุโรปตลาดหุ้นของยุโรปก็ ก็มีความสัมพันธ์กับเงินเยนเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะน้อยกว่าตลาดหุ้น ดาวโจนส์แล้วก็นิกเคอินะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับแล้วก็ ในในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ของเขาก็มีนะครับของของเอเชียนะครับ ก็มีตลาดหุ้นให้เราดูอยู่นะครับ เอ็กซ์ ยู เอส สามสิบ นี่คือตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับ แต่ถ้าจะดูกราฟของตลาดหุ้นนิกเคอิก็ต้องมาโหลด เอ็ม ที โฟร์ ของ เอ็ม เอ จี Bank นะครับ ก็ไป search ที่เข้า เอ็ม เอ จี แบงค์ ดอท คอม นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ คง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมมา อธิบายเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างตลาดหุ้นกับค่าเงินเยนนะครับ เราจำเป็นต้องรู้นะครับ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ